สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างเป็นแขนเสื้อให้ดูนะคะ คือเป็นเสื้อแขนชุดไทยบรมพิมานค่ะ เราจะมาทำสร้างกันดูให้ตั้งแต่ต้นเลยนะคะ เราจะลงจากริมกระดาษค่ะหกเซน เราตีเส้นกลางเลยนะคะ ตรงจุดนี้ เส้นกลางแล้วเราก็จะมาหาค่ะ มาหาการหาต้นแขนนะคะ ต้นแขนตัวนี้ไซส์มาตรฐานเลยนะคะ ต้นแขน ต้นแขนยี่สิบแปดเราบวกด้วยแปดเซน ค่ะเราบวกด้วยแปดเซนนะคะ ที่เราได้ ตรงนี้ได้หกก็เป็นสามสิบหกค่ะสามสิบหกเรามาหาสี่เลยค่ะสี่เก้าได้สามสิบหกค่ะ ได้เก้านะคะ เราแบ่งช่วงค่ะ ช่วงละเก้าเซนเลยค่ะ ตรงจุดนี้ เก้าเซนนะคะ เท่ากันเลยค่ะ เราตีค่ะ ตีตรงเลยค่ะ เก้าเซนเหมือนกันค่ะแถบสองแถบ เราจะมาดูหัวแขนกันนะคะ จุดนี้หัวแขน เราตีตรงขึ้นค่ะ เราหัวแขนขึ้นสี่เซน ตรงช่วงที่เป็นสี่เหลี่ยม ทั้งหน้าทั้งหลังเราจะแบ่งเป็นเก้านะคะ เก้าเซนช่วงเท่ากันเลยค่ะ เก้าเซน เก้าเซน แล้วเราก็ช่วงชิ้นหน้าค่ะ เราแบ่งครึ่ง เก้าเซนก็ได้สี่เซนครึ่ง เราลงท้องแขนสองเซน ชิ้นหลังเราลงเซนครึ่ง เราตีเลยค่ะ ตีเป็นมุม เราได้แล้วนะคะ ช่วงนี้เราก็จะหัวแขนชิ้นหน้าเรามาแบ่งครึ่งเลยค่ะสิบสองเราได้เราก็แบ่งครึ่งเป็นหกเซนนะคะ เราจะขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่งชิ้นหน้า หนึ่งจุดห้า ชิ้นหลังเราแบ่งครึ่งเหมือนเดิมค่ะ เราได้สิบเอ็ดเซนเราก็ได้ห้าครึ่ง เราโด่งขึ้นหนึ่งเซน ชิ้นหลังนะคะหนึ่งเซน ตรงนี้ชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้าเราหารสามค่ะ เราแบ่งเป็นสามช่วงเลย ช่วงสุดท้ายเราลงเซนครึ่ง หนึ่งจุดห้า แขนค่ะ นี่เราก็แบ่งสามช่วงเหมือนกันนะคะ ชิ้นหลัง ชิ้นหลังเราจะลงแค่หนึ่งเซนค่ะ ค่ะ พอเราได้แล้วเราวาดหัวแขนนะคะ วาดหัวแขนมาชนตรงหัวแขนตรงนี้ นี่ค่ะ หัวแขนชิ้นหน้า นี่ท้องแขนชิ้นหลังนะคะ ลองวาดเลยค่ะ โค้งค่ะ นี่ท้องแขนชิ้นหลัง ชิ้นหน้านะคะ โทษทีค่ะ เราวาดเลยค่ะ ตัวนี้เป็นแขนชุดไทย เราจะอยู่ในเกณฑ์แขนยาวนะคะ ตัวนี้จะทำเป็นแขนเล็กมากเลยค่ะ แขนยาวอยู่ในเกณฑ์ประมาณ ห้าสิบสี่เซนค่ะ เราตีตรงเลยค่ะ กระดาษเกินเราขอตัดก่อนนะคะ จะได้ไม่เกะกะค่ะ เราทำได้แล้วเราตีสุดเลยนะคะ ตรงนี้ตีสุดเลย แล้วเราก็จะมาปิด พับตรงนี้ค่ะ พับชิ้นหน้า พับชิ้นหน้ากลิ้งนะคะ กลิ้งท้องแขนออกมา เราได้แล้ว พับชิ้นหลังต่อค่ะ กลิ้งท้องแขนชิ้นหลัง เราได้แล้วนะคะ เราก็ติ๊กไว้เลยค่ะ วาดเลยค่ะ วาดเป็นหัวแขนได้เลยนะคะ ตามนี้ได้เลย นี่ก็ที่เรากลิ้งออกมาค่ะ วาดตามที่เรากลิ้งเลย ปลายแขนตัวนี้เท่ากับปลายแขนได้สิบเอ็ดเซนนะคะ ก็ปลายแขนทั้งหมด ยี่สิบสองเซนค่ะ ก็ได้ข้างละสิบเอ็ดเซนค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ สิบเอ็ดเซน เราตีเลยค่ะ ตีตรงลงมา ตีตรงลงมาเลยค่ะ แล้วเราก็วัดข้อศอกนะคะ ข้อศอกอยู่ในเกณฑ์ที่ที่เราวัดนะคะ ข้อศอกเราวัดลงมาเลยค่ะ ตัวนี้ ข้อศอกเราจะวัดตรงจุดจุดตรงจุดตรงนี้นะคะ วัดเลยค่ะ ตรงนี้เราได้แล้วข้อศอกจุดนี้ เราวัดข้อศอกของลูกค้ามาเลยค่ะ เราตีตรงเลยเลย การวัดนะคะ การวาดตรงจุดนี้เราจะเอ็นเอ็นสักเข้าสักหนึ่งเซนค่ะ เราตีโค้งๆเลยค่ะ จะทำให้สวย ทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังเลยนะคะ หนึ่งเซน ตีโค้งแอนแอนเข้ามาเลยค่ะตรงจุดนี้จุดนี้นะคะช่วงจุดที่เราได้นี่ตรงนี้เราจะมาแบ่งเราจะเข้าเป็นเกตค่ะเจ็ดเซน เจ็ดเซนตรงจุดข้อศอก พอเราได้เจ็ดเซนแล้วนะคะเราตีตรงเลยค่ะ ตีตรงตรงมาข้างล่างเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาปิดตรงจุดนี้ค่ะข้างละเซนครึ่ง หนึ่งจุดห้า เนี่ยค่ะข้างละเซนครึ่ง เราตีเลยค่ะตีเป็นจีบลงมาเลย เนี่ยค่ะข้างละเซนครึ่ง พอเราได้แล้วนะคะเราก็จะตัดเลยค่ะ ตัดตรงจุดนี้ที่มาเจ็ดเซน แล้วเราก็จะมาปิดค่ะ ปิดค่ะปิดตรงจุดนี้ที่เราเราข้างละเซนครึ่งค่ะเราปิดได้เลย เราสกอตเทปปิดเลยค่ะ แล้วเราก็เอากระดาษนะคะตัดกระดาษเลยค่ะ มาปิดตรงนี้เลยค่ะเกล็ดตรงนี้เราแปะให้แยกให้เรียบนะคะที่เราตัดแยกข้างล่าง เราได้แล้ว เราก็ทำมาเป็นเกล็ดเลยค่ะเราจะเย็บเกล็ดตรงนี้ เกล็ดตรงนี้นะคะค่ะเราจะมาแต่งปลายแขนใหม่ก่อนค่ะ ปลายแขน ตรงนี้ได้ข้างละสิบเอ็ดเซนนะคะเราก็แต่งใหม่เลยค่ะ ข้างนี้สิบเอ็ดเซน ข้างนี้ก็สิบเอ็ดเซนเหมือนกันนะคะ ค่ะพอเราได้แล้วเราแต่งเลยค่ะแต่งจากแขนลงมานี่ได้เลยค่ะ ตีเลย แล้วเราก็วัดเป็นเกล็ดค่ะวาดเป็นเกล็ดตรงนี้ได้เลย ค่ะแล้วเราก็จะมาตัดนะคะมาปิดเกล็ดค่ะ การทำค่ะนี่คือเราปิดเกล็ดแล้วเราขอตัดนะคะตัดแขนได้เลย ปลายแขนค่ะที่เราตัด เราได้แล้วนะคะเราก็จะมาตัดหัวแขนเลยค่ะ หัวแขนค่ะเราจะต้องมาแยกนะคะเราจะทำจีบนะคะเราจะวัดลงมาจากจุดท้องแขนค่ะอยู่ในเกณฑ์ประมาณสามเซนเราตีตรงเลยค่ะ ข้างนี้ก็สามเซนนะคะ ตีตรงเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาตัดแยกกันนะคะเราตัดตรงจุดนี้จุดกลางค่ะ แล้วตัดไปสองแถบนะคะตัดแยก เราจะมาทำกีบหัวแขนค่ะ สองแถบเลยค่ะ เราหากระดาษมาหนึ่งชิ้นนะคะ เราได้กระดาษแล้วค่ะ เราได้กระดาษแล้ว เราก็มาขีดเส้นกลางเลยค่ะ ขีดเส้นกลาง แล้วก็ขีดตรงหัวแขนนะคะเราจะมาแยกค่ะเราจะแยกการทำกีบเราจะทำกีบข้างละสองกีบกีบใหญ่ข้างกีบใหญ่ ใหญ่ละสองเซนค่ะกีบละสองเซนค่ะเราก็ได้ข้างข้างนี้เดี๋ยวได้สี่เซนนะคะข้างนี้สี่เซนเหมือนกัน ตัวนี้เราจะเอากีบไม่ใหญ่มากนะคะค่ะเราก็แล้วเราจะต้องทำวาดโด่งขึ้นด้วยค่ะเราจะแยกสี่เซนได้เลยค่ะเราตรงกลางนี้เราติดเลยนะคะ ข้างๆเนี่ยค่ะเราแยกข้างละสี่เซน ข้างละสี่เซน ค่ะตรงเส้นนี้เราขอตัดก่อนนะคะ เราติดสกอตเทปเลยค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วนะคะตรงนี้ การกะวัดนะคะที่เราจะโด่งขึ้นตัวนี้เราขอโด่งขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณสามเซนนะคะสามเซนพอค่ะ การวัดที่คือจุดที่เราจะโด่งขึ้นคือจุดตรงนี้ค่ะจุดรักแร้ตรงนี้ค่ะตรงจุดนี้ คือตรงจุดนี้เหมือนกันนะคะ ตรงจุดนี้ค่ะเส้นนี้ได้เลย เราจะวาดโด่งขึ้นตรงจุดนี้เลยนะคะมาตรงสามเซนเนี่ยค่ะเราวาดเลยค่ะวาดโด่งมาได้เลย ตรงนี้เหมือนกันเลยค่ะเราตีโค้งลงมาตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาแต่งแขนนะคะแขนให้สวย พอเราได้แล้วนะคะตรงจุดนี้เราจะมาวัดค่ะ เราจะเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซน วัดออกค่ะสองเซน จุดนี้สองเซน แล้วเราก็ตีตรงเลยค่ะตรงนี้สองเซนเหมือนกัน ตีตรงลงมา เกล็ดใหญ่เกล็ดยาวค่ะอยู่ในเกณฑ์ประมาณสามเซนครึ่ง ความใหญ่อยู่ในเกณฑ์สองเซนเราตีเลยค่ะเป็นเกล็ดแรกเนี่ยค่ะเกล็ดแรก แถบนี้เหมือนกันนะคะตรงนี้สองเซน ยาวลงมาสามเซนครึ่ง ตีเลยค่ะ เกล็ดใหญ่สองเซนสองเซน เราตีค่ะตรงนี้นะคะเกล็ดห่างสองเซนครึ่ง จุดนี้เกล็ดห่างสามเซน เราตีเลยค่ะ เกล็ดยาวสามเซนครึ่ง เกล็ดใหญ่สองเซน เราตีเป็นเกล็ดเลยค่ะ ตรงนี้เหมือนกันนะคะเกล็ดห่างสองเซน ตรงจุดนี้ความห่างของเกล็ดช่วงนี้นะคะห่างสามเซน จะทำช่วงให้เกล็ดสวยขึ้นค่ะ เกล็ดยาวสามเซนครึ่ง เกล็ดใหญ่สองเซน เนี่ยค่ะเราตีได้เลยนี่เราได้เรียบร้อยแล้วนะคะคือการทำเกล็ด นี่หนึ่งเกล็ดสองเกล็ดข้างละหนึ่งเกล็ดสองเกล็ดค่ะที่เราได้ค่ะเราก็จะมาตัดแต่งกันนะคะตรงจุดนี้รักแร้ รักแร้นะคะเราแต่งให้สวย ช่วงรักแร้นี่เหมือนกันค่ะเราแต่งให้สวยเลย ค่ะเราได้แล้วเราก็ตัดเลยค่ะ ค่ะนี่เราได้แล้วนะคะตรงนี้เราตัดเลยค่ะ ค่ะเราจะติดสกอตเทปให้สวยอีกนิดนึงค่ะค่ะ เราจะมาดูวิธีการทำจีบต่อไปเลยนะคะนี่ค่ะจีบ เราจะมาแปะจีบค่ะ นี่จีบที่หนึ่งค่ะ นี่จีบที่สอง เนี่ยค่ะข้างละสองจีบ ค่ะนี่เราได้เรียบร้อยแล้วนี่คือจีบนะคะที่เราได้ จีบค่ะเราได้เรียบร้อยแล้วคือจีบความโด่งของจีบจะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะเราได้แล้วเราขอติดข้างในก่อนค่ะ ช่วงนี้ค่ะเราก็จะเอาเนี่ยค่ะท้องแขน ท้องแขนมาชนกันค่ะช่วงท้องแขนท้องแขนมาชนกันนะคะช่วงจุดนี้ค่ะช่วงจุดนี้เราแตะแปะสกอตเทปก่อนค่ะ นี่ค่ะเราก็จะมาดูเลยนะคะถ้าท้องแขนตรงจุดนี้ จะเว้าเฉียงเกินไปเราดูตรงจุดนี้นะคะเราก็จะวาดแปะ แปะเลยค่ะตรงนี้ให้ตีเป็นเส้นตรงโค้งให้สวย ตรงนี้ค่ะโค้งให้สวยค่ะนี่เราก็จะทำได้แล้วนะคะคือเราจะตัด เราแปะตรงจุดนี้ค่ะแล้วเราก็จะวาด ตรงท้องแขนจะได้ไม่หักเกินไปค่ะเนี่ยค่ะเราแปะเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เป็นรูปแขนแล้วเราก็จะวาดเลยค่ะตรงนี้ไม่ให้ไม่ให้เป็นเส้นโค้งแหลมนะคะเนี่ยค่ะเราตัดตรงนี้ได้เลย เราได้แล้วค่ะ เราตัดได้เลยค่ะ ตามนี้เลยค่ะตามที่เราวาด ตามท้องหัวแขนนี่เลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะเราได้แล้วนี่คือแขนเป็นชุดไทยนะคะชุดไทยบรมพิมานเป็นแขน แขนจีบค่ะอันนี้คือแขนจีบที่เราได้ค่ะการทำแขนสำเร็จแล้วนะคะคือแขนชุดไทยบรมพิมานค่ะติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะ